ว้ายสวัสดีครับ FC ใช่ไหมลูก พี่ทองทิวพี่ทองเอกรายงานตัวครับ เอ๊ ทำไมลูก ฮะ พี่ทองทิวทำไมลูก วันนี้แม่พาแมวส้มออกมาเดินสวนนะคะ ทำไมลูก ไหนไหนถุงทอง ถุงทองออกมาดิลูกมา ครับ พี่ทองเอกจะเอาอะไรลูก ถุงทอง ถุงทองออกมานี่มาลูกมา อันนี้เร็ว วันนี้ถุงทองออกมาด้วยนะคะ กินอะไรลูก กินตำแยแมวหรือจะกินไผ่หรือจะกินหญ้า ไผ่ก็ขึ้นไม่ทันกินเลยนะ แล้วสองหนุ่มมาทำอะไรลูกสองหนุ่มข้อเคลียร์ค่ะแม่ทำไมลูกทองทิว อันนี้คือท่านอนของพี่ทองทิวนะคะ ครับ ครับทำไมลูก หิวข้าวเหรอลูก ยังไม่ถึงเวลากินลูก เดี๋ยวแม่จะให้กินเป็นเวลานะ ไว้ถึงเวลากินกันนะลูกนะจะได้กินเป็นเวลานะครับ ดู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  ครับ ครับว่าไงลูก วันนี้แมวส้มออก ชมสวนนะคะ แมวส้มชมสวน3 คนเลย นี่ถุงทอง ทองทิวแล้วก็พ่อทองเอก ทำไมลูก ทำไม ดูถุงทองกินนะคะ กระถางต้นไม้แม่จะเอา ใยมะพร้าววางทับดินไว้นะคะ เวลาน้องเดินน้องจะได้ไม่ เฉอะแฉะติดเท้าค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เมตตาแมวส้มของแม่กิ่ง แม่กิ่งจะมีแมวส้มทองทิวทองเอก อันนี้ทองทิว อันนี้พ่อทองเอก อันนี้ก็แม่ถุงทอง ใช่ไหมลูก แม่ถุงทอง นี่พ่อทองเอก นี่พ่อทองเอก อันนี้คือท่านอนของพ่อทองเอกนะคะ จะต้องมีหมอนค่ะ อันนี้พ่อทองทิว ทองทิวอ้อนอะไรแม่ลูก ขอบคุณนะคะ